อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง ทำเสียงมีดบาดก่อน
ทำเสียงมีดบาด
มีดบาดสามทีทำเสียงมีดบาดสามทีมันเป็นคอนเทนต์
<laughs> มีดบาดตอนตีสาม
เร็วเร็วเร็ว โหลโหล
สวัสดีค่ะ
เนี่ย
โหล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 
อย่าให้เจ้แบก
ได้ยินยังเอาดีๆ
ได้ยินแล้วค่ะ
อย่าให้เจ้แบก
เอาดีๆ
<laughs> เจ้จะแบกเองครับผม
พี่เราต้อง save
โอ้ย
น้องเขาก่อน
สวยๆของเขา diamond แล้ว
Diamond
อ่า
Diamond นี่คือ rank เยอะแล้วใช่ไหม
เออเยอะแล้วเยอะแล้ว
<laughs>
ถือว่าได้แล้ว
มัน เยอะเหรอคะ เยอะเหรอคะ
เจ้มาแล้วนะ
มันยิงมาจากตรงนู้นป่ะพี่
ป้าเอ้ย
อ่า
พี่เหมียวขึ้นมาอย่างนี้
เจ้ไม่ได้มันชาร์จว่ะ
อือหือ
โอ้ โหสอง
แล้วหนูมีปืนพกกับ10 นัดเนี่ยนะ
อ้าว
<laughs>
สวยลูก
โอ้ยตายค่ะ
ชวบ ปาร์ตี้นี้คำว่าแบกไม่มีจริง
ทำใจนะ ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นเขาก็จะดูแลแหละแต่ถ้าเป็นกูนี่กูไม่เล่นกูไม่ได้มีสิทธิ์เลยนะเนี่ย
คุณไม่มีสิทธิ์ออกเสียงคุณพูดจาไม่ค้าขาคุณพูดจาไม่น่ารักอะ คุณล้มคุณก็ตะโกนโวยวายอย่างเดียวมันไม่ได้
ช่วยด้วยค่ะ
เออพูดอย่างนี้กูก็ไม่ดึง ขับรถอยู่เหรอ
รถ
ไหนวะ
จอดอยู่อ่ะ เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เหมือนเห็นอยู่ในหลุม
เนี่ยมาแล้ว
ยิง
เฮ้ย ล่ามัน ต่อแล้วพี่
ข้างหลังน้องบูมข้างหลัง
หลังรถตัวหนึ่ง
เอาให้หมดเอาให้หมด
ไก่กามากไก่กามากตัวนั้นอ่ะ
สวย
เชี่ยมันจะซ้ำกู
โอ้
ทำไมหนูล่วงรถได้วะ
นั่นไงประสบการณ์การนั่งรถ <laughs> ยังมีให้หวาด
โอ้ยิงได้แค่แตกอยู่แล้ว
ยังมีให้หวาดเสียวเยอะกว่านี้อีก เออตอนแรกคิดว่าจะยิงรถแตก ของฟูดูดี
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 ดึงอย่าเพิ่งดึง ทำเสียงมีดบาดก่อน
ทำเสียงมีดบาด
มีดบาดสามทีทำเสียงมีดบาดสามทีมันเป็นคอนเทนต์
<laughs> มีดบาดตอนตีสาม
เร็วเร็วเร็ว น้องบูมเร็วเร็ว
อุ๊ย
เร็วเร็ว
อันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับพี่แล้วนะ
เป็นคอนเทนต์น้องบูม
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เออได้ได้
ลูกเพจที่รักพวกมึงพลาดแล้วที่พวกมึงรีบนอนกัน <laughs> ตายตายตายแต่มันจะแกล้งลูกเพจฉันไม่ได้นะเจ
เอาแฟร์มาทำไมเนี่ย
ไอ้เด้ไม่จะฉลองชัยชนะไง โอ้โห
เฮ้ยบ้านแอลบ้านแอล
กิน
เฮ้ยเราไปดัก
นั่นนะคะรถวิ่งอยู่ตรงสะพาน
รถข้ามไปสะพาน
เจาะหลังมันไหมยิงเจาะหลังมันไหมเจ๊
เจาะดิ มันอยู่ไหนอะ
โอ้
เนี่ยข้างล่างอ่ะ
ตกรถ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ปะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า มันอยู่เนินหน้านะมันดักอยู่เนี่ย
เฮ้ยโอ้โหยิงฟรีอีสปอร์ต
แต่ตัวหินตัวเดียวพี่ ตัวหินท้ายเนี่ย
ใช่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 
Watch out! Watch out!
เออหมดไปดิ
หมดปะ
หมดหมด
เฮ้ยตานี้เราต้องได้แชมป์
อ้าว
มาว่ะมาว่ะฮัลโหล
พี่
เราเล่นบ้านนี้ก่อนก็ได้มั้งเจ๊ ได้ไหมได้เดี๋ยว รถมา
มาแล้ว นึกว่ามันจะจอดอุตส่าห์เข้ามุมนั้น
ไม่จอดหรอก
ไอ้เหี้ยเสียดายอ่ะนี่ถ้าจ่าอยู่นะ กูว่าจ่ายนี่แหละ
อย่าปั่นประสาทตายแน่แล้วกู
Marked a location.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
เจ๊มุมนอก น้องมุมหลบไว้
เดี๋ยวจะดูตัวนี้ก่อน
ไม่เห็นตัวที่ยิงน้องมุม
มันใช้เก็บเสียงค่ะ
อ๋อเห็นแล้ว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 โอ๊ย
มันเอดับนะพี่
จัก รู้แล้วว่ามันเอดับ
<laughs>
ฮัลโหล
ไอตัวนั้นวิ่งมานี่แล้ว
Watch out!
เฮ้ยวงเราได้เราขยับได้อีกนิดนึง
เราได้อยู่
หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
Watch out!
เอดับใช่ไหมมึงอะยิงกู2-3ทีแล้ว หลังต้นไม้ตัวนี้ตัว
Marked a location.
ตายแล้วไอ้ตัวนั้นตายแล้ว
อืม
หลังหินมีปะ
Watch out!
หลังหินน็อกหลังหินน็อก
วงบีบเขา แล้ววงบีบเราด้วย
หนูอยู่ได้ตรงหนู
วงอยู่เจ้วงอยู่กับเจ้
น็อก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 
เล่นได้อยู่
สวยสวยสวย เจ๊เอาแนววงไว้ ต้องได้เราต้องได้ซ้ายหลังเรามีบ้างไหมเจ๊
พี่มันน่าจะดึงกันอยู่นู่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยซ้ายมือ
มี ขอบวงขอบวง
เห็นแล้วตรงนี้ ต้นไม้นี้นะ
Watch out! Watch out!
หนึ่งตัวแล้วตรงนี้หายตัวดิเจ๊
หลังตัว
สวย
ขวาตายขวาตายหมด
ตัวนี้ตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียว
Watch out!
พี่เดี๋ยวดูออกขวานะ
หลังต้นไม้เลยหลังต้นไม้เลยตัวเดียวเจ๊ฉีกไปยิงเลย
Watch out!
ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่
โหเห็นกูยิงกูด้วย
สวย อ๋อยิงฉลองยิงฉลอง
เจเจ ยิงฉลอง
โอ้ถือ MK มาอย่างดีไม่ได้ยิงสักนัด
สวัสดีครับ ไอ้แล้วทำไมภูไม่ขึ้นนะพี่ภูขึ้นยัง
ขึ้นแล้วเอ้ยแต่มันไม่ระเบิดอ่ะ
ขึ้นแล้วค่ะ
เออทำไมภูมันไม่ปุ้งปังเลยอ่ะอ๋อมันหมดห้น้าเทศกาลปีใหม่แล้วใช่ไหม
โอ โอ้จบแล้วแปลว่ายิงท้ายเกม เนี่ยยังไงล่ะมีความมั่นใจว่าจะต้องได้แชมป์เหมือนเวลา
เป็นไงเป็นไง ไม่อะพี่ได้ยินเสียงน้องมีดบาดไปทีเดียวอ่ะ
<laughs> ใจคอไม่ค่อยดีเลย
ฮึดเลยอ่ะ มีแรงฮึดเลยอ่ะ
อ๋อยังไงล่ะแชมป์มา
จริงๆพี่เหมียวยิงใครไม่ได้นะพอได้ยินเสียงน้องมีดบาดเท่านั้นแหละโอ้
มีกำลังใจ
โหยิงได้เลย
<laughs>
M4 นะ ข่ามือบอกพี่เอา
อยู่เมืองของโม
ไม่บอดไรสัตว์เจ๊
คนพี่คน
ไม่บอดเลยค่ะไม่บอด
เอามาหน่อยดิ
จอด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 
น้องมุมน้องวัวปืนไปเนี่ย AK
อยู่หน้าผมเนี่ยพี่
ในห้องน้ำ
ในห้องน้ำ
แค่นี้เหรอ <laughs> มีคนร้องอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ๊มีคนร้อง
เฮ้ยพี่
อุ้ย
อุ้ย
อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่งพี่
มีคนร้องอุ้ยเจ๊
มีดบาดพี่
อุ้ยอุ้ย
มีดบาด
เดี๋ยว เจ๊มีคนร้องอุ้ยมา
เดี๋ยว มีดบาดสามทีค่ะ
พี่ฝาสามที
มีดบาดสามทีค่ะ น้องบูมมีดบาด น้องบูมมีดบาดสามทีเอาน้องบูมตายนะน้องบูม
ผมบอกต้องมาเจออะไรแบบนี้ตอนตีสาม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ น้องบอกกูจะ
มียาเปล่ามียาเปล่าน้องบูมมียาเปล่า
มียาพันค่ะ
น้องก็บอกจะไม่มาเล่นกับตี้นี้อีกแล้ว
เอายาใหญ่ไหม
ตี้นี้มีแต่คนรังตี้นี้มีแต่คนรังแก
เอายาใหญ่ไหม เอายาใหญ่ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะเอายาใหญ่ต้องเอาแบบโอ้ยยาวๆโอ้ยน่าเกลียด
เออ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าอย่างนั้น
ไอ้พวกนี้มันมาทำอะไรกันถึงนี่วะไอ้จิ
วิ่งวิ่งวิ่ง
นั่นไงนั่นไงอยู่ในโกดัง
นั่นไงนั่นไงนั่น
อยู่วิ่ง
อยู่ในโกดัง
ไงนั่นไง
Marked a location.
เฮ้ยมีรถกำลังมีรถกำลังจะเอามัน
ยิงแฟร์
มีรถ
ใช่เหรอ
น่ารถมันลง
ใช่ค่ะ
นั่นน่ะเห็นไหม
มาเนี่ย
เพื่อนมันแหละพี่
วิ่งวิ่งอยู่นะเห็นไหม
ไม่ใช่คนละตี้
เอ้ยเราไปเสือกเราไปเข้าไปเสือกตีนี่ดิ พี่
Watch out!
กูดังกูดังกูดัง
เสือกนะ
ระวังระวังไอ้ข้างบนนะ
ออกจากเจ้ตรงเนี้ย
ยัง
ยังพี่
เอามันไหลตายนี่
มีข้างบนบ้าน
นี่ก็มี
เอาบนบ้านก่อน
บนบ้านบนบ้าน
พี่ตามหน่อย มีใครตามกูทันด้วย
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
ข้างล่างมา
เพื่อนวิ่งขึ้นมา
น็อกหนึ่ง
ระเบิด
มันปา
ระเบิด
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 ระเบิดระเบิด
ระเบิด
มันอยู่ด้านล่างค่ะ
พี่โหลดลงมาพี่
ปิงโดดลงไปปิงฮัลโหล
ข้างรถเรา วิ่งวนหลังบ้านอยู่
ปาระเบิดอย่าปาระเบิด
โอ๊ย
นี่วนมาแล้ว
Watch out!
โอ้โห
โอ
อื้อหื
้
อ
โอ้ บอกแล้วจังหวะอย่างนี้จะปาระเบิดทำไม
จ่าแต่จ่าไม่รู้ว่าทีมเราก็มีสาวนะเว้ยจ่าไม่รู้พี่
เออจ่ายังไม่รู้จ่ายังไม่รู้
ผมบอกจ่า
เออบอกจ่าเลยโทรบอกจ่าจ่ามาเล่นกับสาวเลย
เดี๋ยวดูโทรเดี๋ยวดูโทรหาจ่าดิ
เออบอกจ่าจ่ามาเล่นกับสาวเร็ว
เดี๋ยวว่าจ่าเดี๋ยวหายจ่าก็ได้
ถ้าจ่ามานี่แสดงว่าจ่าเป็นคนแบบนั้นจริงๆนะทุกคน
แต่ดูใจเดี๋ยวดูใจจ่านะทุกคน
อย่าดูใจดูใจจ่าดูใจจ่าอย่าดูใจจ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องบูมเขินน้องบูมพูดไม่ออก
พี่จ๋าคะไปทำอะไรมาหนูรอตั้งนาน
เออเนี่ยน่ะ
ใจละลาย
เอ้ยเรื่องกันอะไร
น้องบูมยังเรียนอยู่ไหมนี่
ไปหาคุณครู
เรียนจบแล้วค่ะ
อ๋อโอ้ ตังค์เหลือไม่ได้ทำอะไรเลยวะ
<laughs>